ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ โครงการส่งเสริมประกันคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้เครือข่ายความร่วมมือพัฒนารูปแบบองค์กรแห่งความเป็นเลิศทางด้านการประเมินคุณภาพการศึกษา ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และสถานศึกษาร่วม โรงเรียนบ้านโนนทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า กับโครงการพัฒนาเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพการศึกษา โครงการหนึ่งช่วยสาม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาด้านการประกันคุณภาพการศึกษาให้มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในเครือข่ายนวัตกรรม พร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ หรือหน่วยงานภายนอก ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป หลักการและเหตุผล โรงเรียนบ้านโนนทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น มีโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน สิบ โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งมีอุปสรรคในการจัดการการศึกษา เป็นต้นว่ามีครูไม่ครบชั้น มีครูผู้สอนไม่ตรงวิชาเอก และโรงเรียนไม่มีผู้บริหาร หรือเป็นผู้บริหารใหม่ เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่การปฏิบัติได้ในทิศทางเดียวกัน อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับสถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วม ในการพัฒนาให้มีความพร้อมที่จะเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกในรอบต่อไป เป้าหมาย เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ให้มีความเข้มแข็งคือ หนึ่ง มีระบบประกันคุณภาพภายในที่ยั่งยืน สอง เตรียมรับการประเมินคุณภาพการศึกษาจากบุคคลภายนอก สาม รับประกันว่าโรงเรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน สถานศึกษาร่วมพัฒนา ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจ และเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกในรอบต่อไป จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนทองเป็นโรงเรียนแกนนำ และมีโรงเรียนร่วมพัฒนาจำนวน เจ็ด โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านฝางน้อย สอง โรงเรียนบ้านภูมูลเบ้า สาม โรงเรียนบ้านกุดแคน สี่ โรงเรียนบ้านสะพังข่า ห้า โรงเรียนบ้านหนองเขื่อนช้าง หก โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนประชาอุปถัมภ์ เจ็ด โรงเรียนบ้านห้วยอรุณหินลาด กิจกรรมที่ดำเนินการ หนึ่ง ให้ความรู้กับผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ประชุม ออกแบบ วางแผน ระบบประกันคุณภาพภายในร่วมกัน สาม นิเทศให้กำลังใจ ช่วยเหลือ เสนอแนะ ตรวจสอบ พร้อมนำมาปรับปรุงแก้ไข สี่ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้สามารถผ่านการประเมิน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม การรับประเมินจาก สมศ รอบห้า สถานศึกษาเข้ารับการประเมินจาก สมศ รอบห้า โรงเรียนในเครือข่าย ร่วมรับฟังประสบการณ์ ถอดบทเรียน การเข้ารับประเมินจาก สมศ รอบห้า ปณิธานของการดำเนินตามโครงการ ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่แล้ว ไม่สามารถดูแลโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่รอบข้างได้ ย่อมไร้ค่าในความเป็นองค์กรแห่งคุณธรรม และรางวัล ไอ คิว เอ อวอร์ด ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองมีดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง การแข่งขันเดี่ยวซออู้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สาม การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงออ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สี่ การแข่งขันขับร้องเพลงไทย ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ห้า การแข่งขันการเล่านิทานประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม กิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน